เชฟผู้ท้าชิง เชฟอาร์ตสุดยอดเชฟนักจิตรกรบนจานอาหาร ก้าวเข้าสู่ Kitchen Stadium เพื่อท้าชิงความล้ำเลิศในรสชาติอาหาร กับเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปเชฟเอียน ในโจทย์วัตถุดิบหลัก กุ้งมังกร Canadian Lobster และเชฟทั้งสองก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาประชันกันได้ครบทั้ง 4 เมนู และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อตัดสินครับ กรรมการของเราในวันนี้คือเชฟแอชลีย์โคแมน Executive Chef at Anantara Hotel คุณประวิทย์เปลืองอักษร บรรณาธิการบริหาร Food Stylist Magazine คุณสุทธิพงศ์สุริยะ Professional Food Stylist หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นักชิมอาหารชื่อดัง คุณซอนยาคุลลิงวัชรศิลป์พิธีกรนักแสดง เมนูแรกจากเชฟกระทะเหล็ก เชฟเอียน
เราจะเริ่มต้นด้วยจานแรกเลยนะครับ
ครับผม จานแรกนะครับผมทำสองอย่างนะครับก็คือ ซอสที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับผมเรียกเป็นขี้เมาเป็นขี้เมาแบบฝรั่งสไตล์นะครับอีกซอสตัวหนึ่งก็คือ sour cream เพื่อการตัดเลี่ยนนะครับผมก็อยากจะให้ทานก้ามก่อนนะครับดูว่า texture รสชาติเป็นยังไง
ตอนแรกผมห่วงว่าเนื้อตัว lobster หรือกุ้งมังกรจะโดนบดบัง แต่จริง ๆ แล้วกล้ามเนี่ยเนื้อเนี่ยจะมีความหวานขึ้นมาเลย หวานมากเลยแล้วมีความเข้มข้นของซอสเข้ามา แล้วมีกลิ่นหอมของชีสนิดนึงด้วยนะครับตัวนี้ดีมากเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เมนูถัดไปเป็นเมนูที่นำเสนอความโดดเด่นของรสชาติในสไตล์อาหารแอฟริกันดั้งเดิม
วันนี้ผมทำทาจีนนะครับเป็น traditional ของเขาเลยนะครับ ใช้ส่วนผสมนะครับเป็นพวกเครื่องเทศต่างๆนะครับทุกอย่างผสมรวมกันเสร็จแล้วนะครับผมก็มาใส่เข้าไปในถุงซูวีเพื่อต้องการที่จะให้ texture เขาดีขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นแล้วรสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับ
ตัวของเนื้อของ lobster นะครับพอถูกเคี่ยวด้วยซอสของมะเขือเทศนะครับมันมีความหวานของเนื้อมะเขือเทศเข้าไปอยู่ในตัวของ lobster แล้วก็ทำให้ texture ของ lobster เนี่ยนุ่มแล้วก็มีความหวานเมนูนี้รู้สึกรสชาติดีมากๆเลยครับเชฟ
ครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูเผ็ดร้อนประดุจความโกรธของ Angry Bird
จานต่อไปนะครับเรารู้จักกัน Angry Bird นะครับผมวันนี้เป็น Angry Lobster ที่ทำให้ Angry เพราะว่าพิโรธนะครับก็คือจริงๆแล้วผมใช้พริกเข้ามาเป็นหลักการนะครับผมเสิร์ฟด้วยกับโฟมของ บีทรูทนะครับผมแล้วก็ smoke ด้วย apple wood นะครับเป็นไม้ของแอปเปิลกับมะพร้าวนะครับผม
อย่างแรกเลยนะคะ หลังจากที่เปิด จานนี้ขึ้นมากลิ่นหอมมากเลยนะคะ presentation ของจานนี้เนี่ยพิมพ์ชอบมาก ไอ้ซอสที่คุณเอียนทำเนี่ยซอสเนี่ยมันมีทั้งเปรี้ยวเผ็ดเค็มทุกรสชาติเข้าไปรวมอยู่รวมถึงหวานของ lobster ด้วย เพราะฉะนั้นมันกลมกลืนกันดีมาก ชอบมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ถัดไปเป็นสุดยอดเมนูความอร่อย เสมือนได้เหยียบแดนจิงโจ้อย่างแท้จริง
จานนี้เป็นจานที่ 4 นะครับ ผมเรียกว่า Canadian Lobster เหยียบ Down Under นะครับ ข้างในเนี่ยมีซอสเป็นซอสที่อยู่ด้านหน้านี้ด้วยนะครับ เป็น lobster velouté นะครับ อย่างแรกเลยอยากจะให้เปิดฝาก่อนนะครับ ดูว่าซอสพอไหมหรือว่าอยากจะลองชิมเป็นซุปด้วยก็ได้นะครับ แต่จะค่อนข้างที่จะเข้มข้นนิดหนึ่งแล้วก็ข้นนิดหนึ่งครับผม
การนำเสนอนี่น่าสนใจมาก เพราะว่าทำเป็นพายผมนึกไม่ถึงว่าจะทำพายอย่างนี้กับ lobster ได้ แล้วเป็นพายแบบออสเตรเลียด้วยคือใส่ถั่วลันเตาหวานลงไปด้วยนะครับ มันเลยมีกลิ่นหอมหวานของถั่วลันเตา รสชาติเบาๆ มีเนื้อ lobster ที่หวานและแน่นอยู่ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมีแป้งพายที่มีความมันความหอม ความกรอบเข้ามาพอกินเข้าไปคลุกเคล้าแล้วนี้อร่อยทุกอณูเลยครับ
ขอบคุณครับผม
และจานสุดท้ายเป็นเมนูของคาวและของหวานที่ผสานความอร่อย จนยากเกินจะตัดใจเลือกทาน
อันนี้นะครับเป็นการตั้งชื่อขึ้นมาโดยที่ว่าผมทำแล้วเนี่ยผมว่าผมจะทำคาวดีหรือหวานดี ผมก็เลยทำเป็นคัสตาร์ดนะครับผมทานคู่กันไปกับก้าม lobster ที่เห็น ส่วนตัวที่เป็นซอสที่คลุกคลิกไปด้วยเนี่ยนะครับผมใช้มันของกุ้งมังกรเอาไปบดนะครับกับในครีมหน่อยหนึ่งนะครับแล้วใส่ลงไปในตัวของคัสตาร์ดนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่า lobster นี้สองใจจะคาวหรือหวานดี
Actually, I enjoyed the contrast in the flavors. It did give me a really feeling of summer with the sweet and the sour, and obviously the sorbet as well. Obviously, the cream being a bit hard was a bit hard to say how that texture would have gone with the lobster actually if it had been of that custard consistency. But the presentation was nice. As I say, I enjoyed getting the different tastes there.
Thank you.
อันดับต่อไปเป็นเมนูจากเชฟผู้ท้าชิงเชฟอาร์ต อันดับแรกเป็นเมนูที่สร้างสรรค์ความอร่อยได้อย่างลงตัว
เชิญอธิบายเลยครับ
ครับผมสำหรับจานนี้นะครับเรียกว่า Toffee Lobster หรือ Puff Pastry Lobster นั่นเองครับ จานนี้นี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าซอสนะครับที่ผมใช้เนี่ยครับเป็นซอส Parmigiano cheese นะครับผสมกับวิปปิ้งครีมส่วนไส้เนี่ยฮะก็เป็น lobster bisque ด้านในเนี่ยนะฮะเป็นชีสตัวหนึ่งลักษณะคล้ายกับชีสกามอซ่าโรยด้วยทรัฟเฟิลครับ
ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าแป้งเนี่ยความกรอบเนี่ยพอดีแล้วไม่หนาเกินไป แล้วก็รสชาติของกุ้งมังกรข้างในเนี่ยก็อร่อยมากพอรวมรสชาติทุกอันด้วยกันเนี่ย perfect เลยค่ะ ไม่เหม็นคาวแล้วอร่อยที่สุด
ขอบคุณครับ
จานนี้สร้างสรรค์ได้ดีมากนะครับ แป้งเนี่ยกำลังดีเลย แล้วหอมมันนะครับ กินกับซอสที่มีชีสพาร์มิจาโนแล้วก็มีข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้ผสมกับตัว lobster bisque ที่ทำมานะครับ ตัวนั้นมันจะมีความหอมมากเลยนะครับครับ
ต่อไปเป็นเมนูที่อร่อยล้ำเกินห้ามใจ
จานต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นศิลปะมากเลย
จานนี้นี่จะเรียกว่า UFO lobster ครับผม หรือ Black Raviolo lobster นั่นเองครับ อยากจะให้ทานฟองคัมปารีก่อน แล้วก็ดื่มน้ำเพราะว่าฟองคัมปารีเนี่ยเป็นฟองสีชมพูจะทำให้เราได้ลิ้มรสชาติที่แท้จริงของอาหารนั้นๆได้ครับผม
จากคำแนะนำของเชฟนะครับที่บอกให้ทานตัวฟองอันเนี้ยครั้งแรกที่เข้าปากไปเนี่ย มันมีรสขมนิดๆแต่พอเราทานกับ lobster แล้วเนี่ยนะครับ แปลกมากก็คือว่ามันกลายเป็นรสหวาน มีหวานตามมาแล้วก็มีรสชาติของ spice ความเผ็ดตามมาด้วยเป็นเมนูที่เรียกว่ามหัศจรรย์มากครับแล้วก็อร่อยมากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ถัดไปเป็นเมนูที่ผสานความอร่อยได้อย่างถึงใจ
สำหรับจานนี้นะครับก็เป็นก้ามปูนะครับหรือว่า Maine lobster นั่นเองครับที่ผมทำ Maine lobster ตัวนี้เนี่ยซอสตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยนะครับเป็นซอสที่เคี่ยวจากอาร์ติโชกด้วย อันนี้เป็นรสชาติของ Sicilian ครับผม
I quite liked the presentation. I think it was nice with the way it was done. I perhaps would have liked to have seen maybe a crockery lid or a little bit different lid to hold the smoke in. But the dish itself, the smokiness, it complemented very well with the tartness from the artichokes, and in general the tartness from the sauce was very nice. Perhaps a little bit strong for the lobster itself, but what was nice then is that the cherry tomatoes went very well with the sweetness of the cherry tomatoes. It was quite nice to take that afterwards after having eaten the sauce.
เมนูต่อไปเป็นเมนูที่ประสานรสชาติได้ครบทุกมิติความอร่อย
สำหรับจานนี้นะครับเป็น lobster carpaccio ครับผม lobster carpaccio เนี่ยผมเสิร์ฟอยู่ 2 อย่าง ก็คืออย่างแรกที่อยู่ในช้อนนี้ก็คือ sour cream แล้วก็ข้างบนเนี่ยผมเสิร์ฟด้วยไข่ปลาคาเวียร์ครับผมด้านข้างของ lobster carpaccio นี้ก็คือด้านล่างเนี่ยผมจะรองด้วยใบของ oyster leaf ซึ่งให้รสชาติเหมือน oyster ผสมผสานกับเนื้อของ lobster carpaccio ด้านบนครับผม
ครับสำหรับจานนี้นะครับ ต้องบอกได้คำเดียวว่าพอคำแรกเข้าไปเนี่ย มันแบบ แบบมันเข้าไปถึงข้างในแหละเข้าไปถึงใจเลย รู้เลยครับว่าจานนี้ มัน มีเรื่องของหัวใจของคนทำอยู่ในนั้นเพราะว่าตัวซอสเองพอเข้ากับตัว lobster แล้วเนี่ยมันหอมมากหอมมากจริงๆหอมจนเรียกว่านี่ขนาดเรากลืนลงไปแล้วเนี่ยนะครับ รสชาติเนี่ยมันยังอยู่ ที่ปลายจมูกแล้วก็อยู่ที่ลิ้นอยู่เลยนะครับจานนี้ผมชอบมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูอร่อยนุ่มละมุนลิ้นซะเหลือเกิน
อันนี้นะครับจะเป็นสุดท้าย ที่พิเศษนิดนึงก็คือเป็นของหวานที่ทำจาก lobster นั่นเองเรียกว่าทีรามิสุ lobster เราใช้ lobster เนี่ยนะครับเคี่ยวให้มันกลายเป็นน้ำสต๊อกแล้วก็มาผสมกับมัสคาโปเน่จะตัดด้วยสตรอเบอรี่นะครับที่มีรสชาติเปรี้ยวครับผม
คือตัวนี้โดยรวมนะครับมันคือของหวานเป็นทีรามิสุซึ่งเอาน้ำสต๊อกหัวกุ้งใส่เข้าไปนะครับ
ครับ
perfect ตรงที่ว่ามีตัวน้ำสตรอเบอรี่กินทั้งช้อนเนี่ยอร่อยมากเลยมีอยู่นิดหนึ่งก็คือตรงที่ว่าผมไม่รู้สึกถึงความเป็น lobster เลยต้องลองดูว่าชิมเฉพาะตัวมัสคาโปเน่ครีมถ้าชิมอย่างเดียวจะได้ครับเพราะฉะนั้นจริงแนะนำเนี่ยอยากจะให้ใส่เนื้อหรืออะไรเพิ่มอีกนิดหนึ่งเป็นของหวานผสมของคาวไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะครับ ใช้ให้กรรมการใช้พิจารณา ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ แต่เชื่อมั่นในความสามารถของคณะกรรมการทุกท่านครับเชิญเลยครับ
ศึกการประชันฝีมือการทำอาหารที่เชฟทั้งสองก็ใช้ความสามารถอย่างสุดกำลังรังสรรค์เมนูสุดล้ำเลิศออกมาให้คณะกรรมการได้ชิมรสชาติความอร่อยกันอย่างถึงใจแต่สุดยอดเมนูของเชฟท่านใดจะอร่อยครบอรรถรสและตอบโจทย์ได้มากกว่ากันติดตามช่วงหน้าครับ